สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสบู่ช่อผกา ทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะ นิวและบ้านสบู่ช่อผกา จะมานำเสนอวิธีการทำบาธบอมค่ะ บาธบอมคืออะไร บาธบอมก็คือลูกทรงกลมลักษณะแบบนี้นะคะ เอาไว้โยนลงในอ่างอาบน้ำค่ะ ประโยชน์ของมันนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น เนื่องจากน้ำมันที่เราใส่ไปนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วก็ให้ฟองฟูอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบหลักกันเลยนะคะ วัตถุดิบอุปกรณ์หลักที่ใช้ในการทำบาธบอมเนี่ยมีอะไรกันบ้างก็มีนี่นะคะเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อน เอ้ย ครึ่ง ครึ่งถ้วยตวงนะคะ หนึ่งส่วนสองถ้วยนะคะ กรดมะนาวค่ะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วย แป้งข้าวโพดนะคะ ใช้ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นดีเกลือฝรั่งค่ะ ดีเกลือฝรั่ง จะใช้ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในด้านนี้นะคะ เป็นน้ำมันบำรุงผิวนะคะ ที่เราจะเลือกใส่กันนะคะ มีน้ำมันอะโวคาโด น้ำมันแมคคาเดเมียนะคะ แล้วก็สีไมก้าค่ะ สีตกแต่งนะคะ หรือว่าจะมีน้ำหอมสารสกัดก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าในสูตรนี้นิวจะไม่ใส่น้ำหอมค่ะ อ่ะ ทรงบล็อกโมนของบาธบอมนะคะ ช้อนชา ที่ตีไข่นะคะ ถ้วยตวง โถ แล้วก็กระชอนรองของเรานะคะ กระชอนร่อนแป้ง อ่า บีกเกอร์นะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะแจ้งไปในคลิปแล้วกัน เบกกิ้งโซดานะคะ หนึ่งส่วนสองถ้วยตวงนะคะ ก็บางคนนะคะก็จะเอาไว้ใช้ขัดผิวนะคะ อาจจะผสมกับมะขามโยเกิร์ตอะไรแบบนี้เนาะ จะช่วยทำความสะอาดผิว หรือว่าจะเป็นส่วนประกอบของยาสีฟันนั่นเองนะคะ อ่า ใส่ไปเลยตัวต่อไปนะคะ กรดมะนาวหรือว่ากรดซีตริกนะคะ citric acid ใช้ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง กรดมะนาวนะคะ ก็จะทำให้เกิดฟองฟูเนาะ หรือว่าในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง อุตสาหกรรมอาหารนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวช่วยปรับ พี เอช ได้นะคะ กรดมะนาวของเรา ต่อไปแป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยเหมือนกันค่ะ มาแล้วนะคะ แป้งข้าวโพดเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะจะให้ประโยชน์ในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ พวกลดสิวเสี้ยนนะคะ สิวอุดตัน ลดความมัน แล้วก็ช่วยดับกลิ่นกายด้วยนะคะ ดีเกลือนะคะ ดีเกลือของเราก็จะใส่ หนึ่งส่วนสี่เหมือนกันนะคะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ดีเกลือต้องเป็นดีเกลือฝรั่งด้วยนะคะ ก็ที่ใส่ทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของของแข็งนะคะ อ่า ลืมบอกไปนะคะ ดีเกลือก็จะช่วยให้น้องบาธบอมของเราเนี่ยจับตัวเป็นก้อนแข็งนั่นเอง เดี๋ยวก็จะเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะคะ สำหรับประเทศไทยของเรานะคะ ที่จริงแล้วประเทศไทยของเรามีแค่สองหน้านะคะ หน้าร้อนแล้วก็หน้าร้อนมากค่ะ ใส่ไปเลย เราก็จะรวมในส่วนของของแข็งทั้งหมดนะคะ ใส่ในโถเป็นอันดับแรก อ่ะ แล้วก็คน ต่อไปนะคะ ด้านของเหลวกันบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำมันบำรุงผิวนะคะ น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันแมคคาเดเมีย แล้วก็สารสกัดน้ำหอม ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่แค่น้ำมันบำรุงละกัน วันนี้นิวขอใส่จะเป็นขอเป็นน้ำมันแมคคาเดเมียละกันนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนชาค่ะ อ๋อ สามารถใส่ได้ถึงสามช้อนชาเลยนะคะ น้ำมันแมคคาเดเมีย เราจะใส่ไปสามช้อนชา เดี๋ยวนะ เสียวหก เรียบร้อยนะคะ เจ้าน้ำมันแมคคาเดเมีย น้ำมันแมคคาเดเมียนะคะ สามช้อนชา ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีของเราค่ะ วันนี้ก็จะใช้สองสีนะคะ เป็นสีไมก้า สี สีลูกพลัม แล้วก็สีเขียวน้ำทะเลนะคะ บรีเดียนนะคะ อ่า มาดูสีแรกกันเลย ใช้ช้อนเล็กค่ะ ใส่ไป นิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ใครมีน้ำหอมสารสกัดก็สามารถเอาใส่รวมกันเข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วก็เทลงไปเลย เหมือนรูปหัวใจเลย ก็ขยำขยำแบบนี้เลย อ่า และทีนี้นะคะ คนจนทุกอย่าง ขยำขยำจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะ เล็กน้อย ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวนิวขอจัดพื้นที่ตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ปั้นก้อนบาธบอมแล้วก็เอาวางตรงนี้นะคะ นี่จะใช้บับเบิ้ลแบบนี้นะคะ รองไว้ค่ะ ไว้มุมตรงนี้เลย เนาะ เดี๋ยวเราจะปั้นลูกบาส หรือว่าใครจะแบ่งเป็นสองสีก็ได้นะคะ แบ่งครึ่งแล้วก็เอาสีอีกสีหนึ่งค่ะ นี่สีเขียวน้ำทะเลนะคะ ทำให้ดูเลยก็ได้ ใส่ไปอีกฝั่งหนึ่ง อาจจะนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย แล้วก็คน ไม่ใช่คนสิ ใช้มือขยำขยำขยำแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้สองโทนสี แต่มันไม่ได้ออกมาเป็นเหมือนสีแบบนี้เนาะ เพราะว่าผสมไปแล้ว แล้วก็จับยัดเลยค่ะ แบบนี้ อ่า ดอกกุหลาบของเรา อีกซีกหนึ่ง ประกบกันถูก ว้าว เคาะหน่อย สำเร็จค่ะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย โอเคนะคะ จะจับแล้วนะคะ โอ้ มือ มือเน่ามาก หนึ่ง สอง โยนไปแล้วค่ะ ฟู โอ้โห เอาผ้ามาหน่อย เผื่อมันล้น โอ้โห รุนแรงมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ ยังไม่หยุดค่ะ เตรียมผ้าก่อน ว้าว ดอกกุหลาบเราก็มาค่ะ ฟูมากเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากลองทำก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยนะคะ โอ้โห ให้ความรู้สึกผ่อนคลายอโรมาแล้วก็สดชื่นมากเลยนะคะ จินตนาการว่าถ้าเราอยู่ในอ่างใบนี้ โอ้โห รุนแรงมากค่ะ โอเค ยังไม่หยุดจ้า โอ้โห ซูซ่ามาก อย่าลืมลองกลับไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมจนจบนะคะ แล้วก็ขอฝากกดปุ่ม subscribe ให้นิวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ